สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับพี่แพทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่แพทนะคะมีกิจกรรมศิลปะสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เราจะมาพับกระดาษเป็นหน้าแมวกันค่ะเด็กๆอุปกรณ์ของเรานะคะก็มีนิดเดียวเองค่ะมีกระดาษสี เด็กๆตัดกระดาษสีนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ก็คือสีเทียนนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยค่ะเด็กๆขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆเราก็จะพับกระดาษนะคะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พับอีกครึ่งนึงค่ะเด็กๆเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่ เมื่อพับครึ่งเสร็จนะคะ เด็กๆก็กางกระดาษออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ พับตรงปลายนะคะขึ้นมานิดเดียวค่ะเด็กๆนิดเดียวพอนะคะ เมื่อพับปลายตรงนี้เสร็จนะคะ เด็กๆก็กลับด้านนะคะ แล้วก็พับหูขึ้นมาค่ะเด็กๆเห็นรอยครึ่งตรงนี้ไหมคะ พับมานะคะให้ถึงครึ่งนี้นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็พับอีกข้างนึงค่ะเด็กๆให้มา พับหูอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็รีดให้เป็นเหลี่ยมๆนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็กลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มตกแต่งหน้าแมวแล้วนะคะ โดยการสีเทียนค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้องแมวเสร็จแล้ว2ตัวเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบก็เลือกทำอันนี้ได้นะคะ ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เราจะมาฉีกปากกระดาษกันค่ะ เป็นรูปยีราฟนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษภาพยีราฟค่ะ มีกล่องนะคะไว้สำหรับใส่กระดาษสีค่ะ มีกาวแล้วก็มีกระดาษสีที่เด็กต้องการเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆขั้นตอนแรกนะคะพี่แพทนะคะก็จะฉีกกระดาษสีค่ะพี่แพทนะคะอยากให้ยีราฟของพี่แพทนะคะเป็นสีเหลืองใช่ไหมพี่แพทก็จะฉีกกระดาษสีเหลืองนะคะ เราก็จะฉีกกระดาษสีที่ต้องการนะคะเด็กๆให้ได้เยอะๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้กระดาษสีนะคะ มากพอที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา ทากาวค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเราก็ทากาวทั่วทั้งตัวแล้วนะคะเด็กๆจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระดาษสีนะคะมาแปะที่ตัวยีราฟเลยนะคะ ตอนนี้นะคะผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆ เห็นพี่ยีราฟตัวนี้ไหมคะ สวยไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กคนไหนชอบนะคะ ก็สามารถเลือกทำกิจกรรมนี้ได้นะคะ
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะก็คือการพิมพ์ภาพสัตว์ค่ะจากมือค่ะเด็กๆซึ่งอุปกรณ์นะคะก็จะมี สีโปสเตอร์ค่ะ กระดาษวาดเขียน พู่กันค่ะเด็กๆมีหลายขนาดเลยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำสะอาด แก้วค่ะเด็กๆ ผ้าเช็ดมือค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือมือของเรานั่นเองค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเล่นกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆ เราก็จะนำสีนะคะ มาทาที่มือค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆค่ะเมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแปะลงไปที่กระดาษเลยค่ะ นับ1ถึง5นะคะ 1 2 3 4 5เด็กๆ เอามือออกได้ค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆเราก็จะตกแต่งค่ะ วาดหน้าตานะคะของสัตว์ที่เราต้องการเลยค่ะตอนนี้นะคะผลงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะสนใจกิจกรรมไหนนะคะ ก็สามารถเลือกทำได้เลยค่ะ เลือกทำแค่เพียง 2 กิจกรรมเท่านั้นนะคะเด็กๆและอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปผลงานส่งมาให้พี่แพทดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แพทต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย